สวัสดีครับคุณต้นอ้อครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้เนี่ยเป็นการออกมาเปิดเผยข้อมูลที่เรียกว่าเป็นข้อมูลหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้นะว่าเรื่องผลประโยชน์ เรื่องของเงินเรื่องของที่ดินที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเงินขายคอร์สสอนธรรมะเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
ข้อมูลวันนี้ที่สำคัญเรื่องของที่ดินเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ มีที่มาที่ไปยังไง
คือที่ดินเนี่ยนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยเราเราไม่ทราบเหมือนกัน ตอนแรกเราไม่ทราบเลย เราก็โฟกัสในเรื่องของเด็ก
อืม
ช่วงแรกที่อ้อเข้ามาทำอะค่ะ แล้วมันมีช่วงปลายๆตอนนั้นที่เราทำเรื่องเนี้ย
ครับ
ก็มีเรื่องที่ดินเนี่ยที่มีคนส่งข้อมูลมาให้ว่าเขาเนี่ยจะเปิดสถานปฏิบัติธรรม
ครับ
นะคะ โดยการที่เขาเนี่ยใช้ชื่อบัญชีของหมอท่านหนึ่งที่เขาสนิทกัน
ครับ ครับ
อ่า เปิดในนามของกลุ่มเพจอ่าพุทธอะไรแห่งองค์พุทธะอะไรสักอย่างอ้อจำไม่ได้ ซึ่งมันก็เป็นแอดมินกลุ่มเดียวกันที่ทำงานร่วมกันแค่แยกเพจออกมา
อืม
สายธรรมสายธรรมแห่งองค์พุทธะอ่า
ครับ
เพื่อจะเปิดบัญชีของหมอท่านเนี้ยนะคะ แล้วก็บอกว่าหมอท่านเนี้ยอยากจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมให้กับน้อง
อืม
ก็เลยเปิดบัญชีเพื่อจะให้คนเนี่ยซื้อกองกองบุญกองละสามร้อยอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็แล้วแต่คนจะบริจาคเข้าบัญชีหมอท่านนี้
อืม ครับ
ส่วนหมอท่านเนี้ยก็จะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อที่ดิน
ครับ อืม
ตอนแรกเนี่ยที่ดินอ่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยในราคาสิบห้าล้านบาท แอดมินเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคยทราบว่าที่ดินเนี่ยเป็นที่ของแม่
สิบห้าล้าน อืม ครับ
ซึ่งแม่เคยพูดให้ฟังเฉยๆว่าที่เนี่ยแม่เนี่ยให้น้องไปนานแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเอาที่เนี่ยมาสร้างสถานปฏิบัติธรรม
อืม
ทุกคนก็เข้าใจว่าอ๋อโอเค เดี๋ยวจะเอาเงินเนี่ยมาซื้อสิ่งเอ่อมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง
ครับ
นะคะ แต่พอมารู้ทีหลังเนี่ย แม่เนี่ยได้เอาเงินที่คนเนี่ยบริจาคมาเนี่ยมาซื้อที่ของตัวเอง โดยผ่านหมอท่านนั้น
อ้าว เหมือนเป็นลักษณะของนอมินี
อ่าเหมือนยายซื้อขนมยายอะค่ะ
อืมคือคือคือให้ซื้อผ่านคุณหมอท่านนั้น
อืมแล้วที่ตรงนี้ ค่ะ ใช่ใช่
อืมอืมต่อครับผม
อ่าที่เนี่ยแม่เนี่ยเคยลงขายเมื่อตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดประมาณห้าแปลง
ครับ
นะคะสองพันสิบเจ็ดเนี่ยลงขายในเว็บอ่าในเพจซื้อขายที่ดินสุราษฎร์ธานีเราก็ไปขุดมาจนเจอภาพที่แม่ลงขาย
ครับ อืม
นะคะ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีบ้านอะไรเลย
ครับ
ตอนเนี้ยมันมีบ้านขึ้นมาหลังนึงก็คือติดริมน้ำอันนั้นคือแปลงนั้นที่เขาขายไปแล้ว
ครับ
แต่สี่แปลงเนี้ยเขาก็ยังลงขายอยู่เรื่อยๆจนถึงเอ่อปีสองพันยี่สิบสามจนมาเนี่ยแหละเขาก็เลยได้ได้ขายที่ดินได้ก็เพราะว่าลูกตัวเองอยากได้ที่ตรงนี้มาสร้างสถานปฏิบัติธรรม
อืม ราคาเป็นยังไงครับตอนที่ลงขายปีสองพันสิบเจ็ดที่จำนวนเท่าไหร่อยู่ในอำเภอไหนแล้วก็ราคาประเมินตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันไหมผ่านมาห้าหกปีเนี่ย
อืม คือ ค่ะ คือตอนนั้นเขาลงแค่ราคาเขาไม่ลงละเขาไม่ลงที่เขาไม่ลงขนาด
อืม
อ่าเขาลงแค่ว่าเจ็ดแสนกว่าบาท
ครับ
ณปีสองพันสิบเจ็ดนะคะ
ครับ
แล้วก็ผ่านมาไม่กี่ปีเขาปรับเป็นอ่าแปดแสนเก้า
ครับ
ก็ยังอยู่ตรงนั้นถึงปีสองพันยี่สิบสามนะแปดแสนเก้าอ่ะ
ครับ
แต่คราวเนี้ย พอเราสืบไปสืบมาเนี่ยนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยญาติธรรมของเขาที่ออกมาเนี่ยได้ยินว่าเขาเนี่ยซื้อขายกันสิบล้านเฉพาะค่าที่ดิน
อืม อืม
อ่าเขาก็ตกใจเขาก็เลยตกใจว่าเอ้ยอ่ะสิบล้านโอเคฉันรับได้แต่พอมารู้เป็นที่ดินแม่เขาก็เลยไม่โอเคเขาเลยออกมา
ครับ
พอคราวนี้ออกมาเปิดเรื่องราคาที่ดินแม่เขาก็ชี้แจงว่าซื้อในราคาหกล้านบาท
อืม
อ่ะร้านที่สามร้อยสิบสี่ตารางวาราคาประเมินของที่ดินที่นั่นเอาสูงสุดเลยราคาราคาแปดร้อยบาทต่อตารางวา
ครับ
นะคะรวมแล้วสามร้อยสิบสี่ตารางวาราคาแปดร้อยบาทเป็นสองแสนกว่ากว่าสองแสนห้ากว่ากว่าโอเคแหละราคาประเมินกับราคาขายจริงเราก็อาจจะอัพขึ้นมาได้ถูกไหมคะ
ครับ อืม ครับ
อ่ะอัพขึ้นมาได้กี่เท่าเราไม่ทราบว่ากี่เท่าถึงจะไม่น่าเกลียดที่ตรงนั้นไม่ได้อยู่แหล่งชุมชนห่างไกลความเจริญรถโดยสารไม่มีนะคะระยะทางไกลแม่ขายหกล้านแต่วันที่เราออกมายื่นกองปราบหลังจากวันนั้นไม่กี่วันแม่บอกว่าที่เจ็ดล้าน
อืม อืม ครับ ครับ อืม
เท่ากับว่าราคาที่ดินอัพขึ้นเกือบสามสิบเท่าอะ
จาก เจ็ดแสนในปีสองพันสิบเจ็ด
ค่ะประมาณ
นะ
ใช่ค่ะ
วันนี้บอกว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยราคา เจ็ด ล้านบาท
เจ็ดล้านบาท
โอ้
แต่ซึ่งเช็คราคาประเมินล่าสุดเลยเนี่ยกรมที่ดินก็ตีให้ตารางวาละแปดร้อยค่ะ
อืม
ณตอนนี้
ครับ
อ่าถ้า up level ขึ้นคือเกือบสามสิบเท่าค่ะ
อืมอืมอืมแล้วแล้วแบบนี้คุณต้นอ้อ เรามีข้อมูลเรามีหลักฐานแบบนี้เดี๋ยวเราจะมีการตั้งข้อสังเกตหรือแจ้งความเอาผิดหรือว่าเอ่อช่วยหมายถึงว่าช่วยไปดูเรื่องกฎหมายยังไงไหมฮะ
ก็ตรงนี้เห็นเห็นคุยกับพี่เขียวนะคะว่าอาจจะเข้าข่ายฟอกเงินหรือเปล่าก็ต้องไปตรวจสอบอีกอันนี้ก็จะยื่นข้อมูลนี้ให้ตำรวจด้วยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ยื่นสรรพากรด้วยค่ะให้ตรวจสอบธุรกิจของเขา
ครับ
ว่าเขาเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าอ้อทราบมาเนี่ยปีสองพันหกร้อยเอ้ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
ก่อนที่จะก่อนที่ลูกเขาเนี่ยจะมาเป็นเด็กพิเศษเนี่ย
ครับ
พ่อเนี่ยถูกบังคับคดีสั่งยึดทรัพย์นะคะ
อืม
อ่าเพราะไม่จ่ายหนี้บัตรเครดิต
อืม
ซึ่งปีสองพันหก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยเขาสร้างบ้านขายและน่าจะจมทุนตอนที่โควิดติดโควิดก็อาจจะเอาเงินเนี่ยมาหมุนใช้แล้วสะดุดก็เลยถูกบังคับคดีสั่งยึดทรัพย์แต่พอลูกเป็นเทพปุ๊บเนี่ยเขาก็มีเงินไปใช้หนี้บัตรเครดิต
ครับ อืม
และฐานะก็เริ่มกลับมาดี
อืมอืม
อืม
ตอนนี้ที่ดินแปลงเจ้าปัญหาครับคุณต้นอ้อสภาพอยู่แบบไหนเคยเคยได้เห็นข้อมูลอัปเดตไหมครับเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือยังเป็นที่รกร้างอยู่หรือว่ายังไง
ค่ะ เอ่ อ มันอยู่ มันมันไม่ได้ลุกล้างค่ะเขาก็เขาก็เกตอะไรเรียบร้อยแหละแต่ว่าที่ตรงนั้นมันไม่มันไม่ใช่ชุมชนเลยอะค่ะ
อืม อืม
ไม่มีรถโดยสารผ่านก็ไกลอยู่
อืม
แล้วก็จะมีบ้านคนอยู่หลังนึงที่เขาขายที่ตรงนั้นไปแล้วแล้วก็มีคนมาสร้างบ้านแล้วหลังเดียวทั้งห้าแปลงเหลือตอนนี้เหลือสี่แปลง
อืม อืม
อ่าเขาบอกว่าแปลงหนึ่งก็คือสามร้อยสิบสี่ตารางวาที่เอามาสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ครับ
ตอนนี้เห็นเขาลงเสาเอกไปแล้ว
อืม
ค่ะ
สรุปสรุปคือหมายความว่าอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมคือกับคุณต้นอ้อฟังไปด้วยกันนะสรุปเท่าที่ผมเข้าใจนะถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจคอมเมนต์มานะครับคือแม่เนี่ยมีที่ดินเป็นของตัวเองอยู่ในอดีตเคยบอกว่าจะยกให้ลูกชายใช่ไหมครับคุณต้นอ้อ
อืม
จะยกให้จะยกให้ลูกชายเอง
ใช่ค่ะใช่
เสร็จปุ๊บในช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดมีการประกาศขายในราคา เจ็ดแสน บาทนะครับในราคา เจ็ดแสน บาท แต่ว่าก็ขายยังไม่ได้ขายยังไม่ออก ในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่เกิด กระแสของอาจารย์น้องไนซ์ขึ้นมา ยังไม่มีน้องไนซ์ไม่มีเพจเทเอ่อนิรมิตเทวาจุติ หลังจากนั้นผ่านมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับปลายปีที่แล้วเนาะแล้วก็เหมือนกับทางคุณต้นอ้อไปสืบจนค้นพบว่าที่ดินที่เขาเคยประกาศขายเนี่ยสุดท้ายแล้วมีการซื้อขายกันจริงๆ แต่เกิดการซื้อขายโดยคนที่คุณแม่ก็รู้จัก ซึ่งเป็นถึงคุณหมอถูกไหมครับคุณต้นอ้อ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นคือเป็นถึงคุณหมอแล้วก็เหมือนกับถ้าข้อมูลถ้าผมอ่าศึกษามาไม่ผิดนะคือคุณหมอคนนี้เป็นคนที่ดูแลน้องไนซ์ด้วยไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะเป็นหมอพัฒนาการเด็ก
อ่าเป็นหมอเด็กที่ทนายอนันต์ชัยก็แจ้งความเอาผิดด้วยเหมือนกัน
เฉพาะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วตอนนี้ใครเป็นเจ้าของที่ดินก็คือคุณหมอถูกไหมฮะ
ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบเลย
แต่รู้แค่ว่าซื้อขายกันแล้ว
โดยเงินที่ซื้อขายนั้น
รู้แค่ว่าซื้อขายกันแล้วเงินเข้าคุณแม่แล้ว
โดยเงินที่ซื้อขายนั้นเป็นศรัทธาลาภเป็นเงินที่ขายคอร์สเป็นเงินที่ได้รับบริจาคหรือว่ายังไงฮะ
เงินที่เขาเปิดรับบริจาค
อืม
เป็นกองทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรมงบประมาณสิบห้าล้านบาทซึ่งเขาเกิดเขาเปิดเป็นกองละสามร้อย
อ๋อ อืม
อ่าแล้วเขาลงโบรชัวร์ให้คนเห็นหมดอะทั่วประเทศเชิญชวนให้คนมาซื้อให้เอ่อให้คนมามาถวายกองบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เราก็มีผู้เสียหาย
อืม ครับ
หลายรายแล้วเริ่มเข้ามาแจ้งความเรื่องนี้